Floating into the light. Can't decide if I'm drunk or sober. Energy bass is crawling to my knees, moving one, two, three.
และวันนี้นะคะเมย์ก็จะแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันค่ะ ที่มาใหม่นะคะที่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่าน AppGallery ค่ะ วันนี้นะคะก็จะแนะนำในส่วนของแอปนะคะที่เกี่ยวกับการแชทวิดีโอคอลหรือว่าจะเป็นการโทรผ่านแอปพลิเคชันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอป ไลน์ ค่ะ สามารถดาวน์โหลดผ่าน AppGallery ได้แล้วนะคะ WeChat ค่ะ หรือบางคนนะคะที่ใช้ WhatsApp ค่ะ คุยกับเพื่อนนะคะ ที่อยู่ไกลๆค่ะ ก็สามารถใช้แอปหลักๆพวกนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะแอป ไลน์ นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านตัว AppGallery ค่ะ การดาวน์โหลดง่ายนิดเดียวเลย ลองดูในส่วนของหมวดหมู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีการจัดหมวดหมู่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ การติดต่อสื่อสารตรงนี้ค่ะ เราจะเจอแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ นอกจากแอปที่เราใช้แชทคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ยังมีแอปอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารค่ะ นี่เราเจอแอป ไลน์ แล้วนะคะ ก็สามารถแตะนะคะ กดเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้เลยค่ะ สามารถใช้งานนะคะได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการส่งข้อความหาเพื่อนๆ ส่งรูป ส่งสติกเกอร์นะคะ หรือว่าจะเอารูปภาพเราเนี่ยเข้าอัลบั้มนะคะ โน้ตกลุ่มอะไรต่างๆ ก็ได้หมดเลยนะคะ และสำหรับในส่วนของการแชร์ location ค่ะ วิธีการแชร์ location นะคะ เราสามารถแชร์นะคะจากแอปข้างนอกเข้ามาในแอป ไลน์ ได้นะคะ บางคนอาจจะใช้แอปอื่นๆอยู่แล้วที่เป็นเกี่ยวกับ map การเดินทางนะคะ ก็สามารถนะคะใช้งานในส่วนของแอปต่างๆพวกนี้กดแชร์เข้าสู่แอป ไลน์ เพื่อนๆก็สามารถแตะเข้ามาดูในส่วนของพิกัดนะคะ location สถานที่ได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ในส่วนของ WeChat ค่ะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เป็นปกติเลยนะคะ ผ่านตัว AppGallery ตรงนี้นะสำหรับตัว WhatsApp นะคะ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เราพิมพ์ส่วนของการค้นหานะคะของ AppGallery นะคะ พิมพ์ไปเลย WhatsApp
แตะค้นหาค่ะ
แค่นี้เอง จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นรูปกล่องอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรากดเลือกรับลิงก์ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง งานนะคะ ลงทะเบียนใช้เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แค่นี้เองก็แอปหลักๆวันนี้นะคะ สาม แอปนะคะ สามารถใช้งานได้แล้วผ่านตัว AppGallery นะคะ รีบไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ